ครูรังสรรค์พรสิงห์ถิ่นกำเนิด ท่านก่อเกิดที่โพทองสมศักดิ์ศรี ศิษย์ทุกรุ่นต่างชื่นชมแสนเปรมปรี มีครูดีรักใคร่และผูกพัน สามสิบเก้า สี่เดือน ยี่สิบเอ็ด วัน ครูรังสรรค์ก้าวผ่านทางวิถี สอนอังกฤษอ่านเขียนตามวิธี ด้วยหน้าที่มีสุขทุกคืนวัน ขออัญเชิญพระไตรรัตน์มาปกป้อง ช่วยคุ้มครองมีสุขทุกสถาน เกียรติภูมิจะปรากฏทุกทิวาน ตลอดกาลสุขมั่นนิรันดร
สวัสดีครับ กับผมนาย รังสรรค์พรสิงห์ ปัจจุบันตำแหน่ง ครูชำนาญการพิเศษ เริ่ม เข้าบรรจุรับราชการนะครับตั้งแต่วันที่ เก้า พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยยี่สิบหก นะครับ นับรวม จนถึงวันที่ สามสิบ กันยา หกห้า นี้ก็จะเป็นระยะเวลา สามสิบเก้า ปี สี่ เดือนกับ ยี่สิบเอ็ด วัน นะครับ เริ่มรับราชการนะครับในตำแหน่ง ครูสองระดับสองนะครับที่โรงเรียน โพธิ์ทองพิทยาคมนะครับเดิมสังกัดอยู่ สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดนะครับ เป็นโรงเรียนมัธยมประจำตำบล หลัก ในการทำงานนะครับก็จะยึดหลัก ของตนนะครับ ของคนและของงานนะครับโดย ได้รับ มอบหมายงาน ใดก็จะพยายามทำงานนั้นให้ดีที่สุดนะครับให้เสร็จรุ่ล่วงไปด้วยความเรียบร้อย นะครับทุกอย่าง สำหรับการสอนนะครับ การสอนนั้น ก็จะไม่ ได้มุ่งเน้นนะครับเกี่ยวกับทางด้านวิชาการอย่างเดียวนะครับ การสอนนั้นจะพยายามสอดแทรกนะครับ คุณธรรมจริยธรรมให้กับนักเรียนนะครับ ขอให้นักเรียนนั้น มีความ รับผิดชอบนะครับ ให้มากนะครับเพราะว่าความรับผิดชอบนั้นเป็น หลักธรรมที่ ถ้าเราทำแล้วนะครับทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะดีขึ้นมาเองนะครับ สิ่งที่ประทับใจนะครับที่อยู่ หน้าโรงเรียนแห่งนี้นะครับโรงเรียนโพธิ์ทองพิทยาคมนั้น ก็คือสิ่งแรกเลยนะครับเป็น ครูภาษาอังกฤษคนแรกนะครับของโรงเรียนนี้นะครับ ได้สอนนะครับนักเรียนตั้งแต่ รุ่นหนึ่ง จนถึงรุ่นปัจจุบันนี้นะครับเป็นสิ่งที่ประทับใจ อย่างแรกนะครับสิ่งที่สองก็คือการได้มีกัลยาณมิตรที่ดีนะครับกับคณะครูอาจารย์นะครับกับผู้บริหารนะครับที่ให้การสนับสนุนให้ความร่วมมือในการปฏิบัติหน้าที่นะครับ เป็นสิ่งที่ประทับใจอย่างยิ่ง
ด้วยความรักและห่วง ห่วงใยดังลูกแท้ๆ เฝ้าอบรมดูแล ด้วยใจ ไม่ได้หวังเงินทอง ไม่ต้องการสิ่งไหน ครูหวังเพียงให้เจ้าได้มีความรู้ จะเป็นเหมือนสะพานให้เจ้าข้ามสู่จุดหมาย นี่คือความตั้งใจ ของครู โลกใบนี้กว้างใหญ่มากมายที่เจ้าต้องรู้เจ้าจง เรียนรู้เพื่อวันต่อไป จงตั้งใจ ให้เป็นคนเก่งคนดีเจ้าไป ได้ดีโชคดีครูก็สุขใจแต่อย่าเอาความรู้ไปคดโกงใคร จงใช้ชีวิตบนความดีงาม คอยจำจี้จำชัยให้เจ้านั้นอ่านนั้นเขียน ผิดก็คอยเฝ้าเตือนเรื่อยมา เจ้าคงคิดคงบ่น ว่าอะไรนักหนา เด็กน้อยวันหนึ่งเจ้าจะเข้าใจ จงตั้งใจ ให้เป็นคนเก่งคนดี จะไป ได้ดีโชคดีครูก็สุขใจแต่อย่าเอาความรู้ไปคดโกงใคร จงใช้ชีวิตบนความดีงาม จะเป็นเหมือน